ทหารกองกำลังบูรพารวบ 4 คนไทย ลอบข้ามแดนเข้าไทยมาทางช่องทางธรรมชาติ หลังไปเปิดบัญชีม้า แต่โดนเบี้ยวเงินไล่กลับประเทศ นอกจากนี้ ยังจับกุมชาวกัมพูชาอีก 2 รายหลังต้องประสบกับความอดอยากในบ้านเกิดยอมเสี่ยงชีวิตกลับมาทำงานที่ตลาดโรงเกลืออีกครั้ง เมื่อเวลา 18:30 น. วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 เจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังบูรพา โดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 12 ร้อยทพะ 1204 ได้ร่วมกันจับกุมกลุ่มบุคคลต้องสงสัยจำนวน 6 รายขณะลักลอบเดินเท้าผ่านไร่อ้อย บริเวณแนวชายแดนไทย กัมพูชาเข้าพื้นที่ประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย จากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาทั้งหมดประกอบด้วยคนไทย 4 ราย และชาวกัมพูชาอีก 2 ราย โดยคนไทยทั้ง 4 คนให้การว่าถูกหลอกลวงให้ข้ามแดนไปยังฝั่งกัมพูชา เพื่อเปิดบัญชีธนาคารในนามตนเอง บัญชีม้า โดยมีการชักชวนว่าจะได้รับค่าตอบแทนจากนายจ้าง แต่เมื่อดำเนินการแล้วกลับถูกเบี้ยว ไม่ได้รับค่าจ้างตามที่ตกลงอีกทั้งยังถูกส่งตัวกลับมายังฝั่งไทยอย่างผิดกฎหมาย และถูกจับกุมในที่สุด สำหรับหญิงชาวกัมพูชาอีก 2 รายให้การว่าตนประกอบอาชีพค้าขายในตลาดโรงเกลือ แต่ไม่สามารถเดินทางเข้าไทยผ่านช่องทางปกติได้ จึงยอมจ่ายเงินจำนวนหนึ่งให้ผู้นำพา เพื่อหวังกลับเข้ามาเปิดร้านแต่กลับถูกจับระหว่างทาง เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวทั้ง 6 รายส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใส ดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อขยายผลไปยังขบวนการลักลอบนำพาคนเข้าเมือง และเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ฝากเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อคำชักชวนให้ไปเปิดบัญชีธนาคารให้ผู้อื่น โดยไม่มีการใช้ด้วยตนเอง เพราะการเปิดบัญชีม้าไม่เพียงแต่เสี่ยงถูกหลอกลวง ไม่ได้เงินค่าจ้างเท่านั้น แต่ยังเข้าข่ายความผิดทางกฎหมายร้ายแรงทั้งในไทยและกัมพูชาอีกด้วย รายงานข่าวแจ้งว่าก่อนหน้านี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทหารกองกำลังบูรพาหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศ และชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 โดยร้อยทพ 1201 และร้อยทพ 1206 ลาดตระเวนเชิงรุกในพื้นที่แนวชายแดนไทย กัมพูชาบริเวณอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วได้จับกุมชาวกัมพูชา 2 กลุ่ม รวม 15 คน ชาวกัมพูชา ลอบข้ามแดนเข้าไทยมาทางช่องทางธรรมชาติ หลังต้องประสบกับความอดอยากในบ้านเกิดยอมเสี่ยงชีวิตกลับมาทำงานที่ตลาดโรงเกลืออีกครั้ง